ครับผมมาดูเครื่องกรองน้ำแบบติดบนหัวก๊อกนะครับ On Tap ยี่ห้อ Philips นะครับ รุ่น เอ ดับเบิลยู พี สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นมาพร้อมไส้กรอง X-Guard นะครับ สามารถกรองน้ำได้ถึง หนึ่งพัน ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ ก่อนอื่นมาดูข้างๆนี้ก็จะเป็น Serial Number นะครับ แต่ละตัวแต่ละกล่องไม่เหมือนกันนะครับ มั่นใจได้ว่าเป็นของ Philips แท้แน่นอนนะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอเป็น ตัวเครื่องนะครับ ผลิตขึ้นจากวัสดุ เอ บี เอส นะครับ Food Grade นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อการอุปโภคบริโภคนะครับ สามารถเปิดออกมาได้นะครับ ข้างในมีให้ไส้กรองให้หนึ่งชุดนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะใช้งานแล้วก็ลอกพลาสติกที่เขาแรปมาก่อนนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็บิดตัวนี้เป็นตัวบอกอ่าระยะเวลาของการเปลี่ยนไส้กรองนะครับ สมมติเราเปลี่ยนกันที่เดือนห้า ครั้งต่อไปก็จะเปลี่ยนกันที่ เดือนแปดถึงเดือนสิบเอ็ดนะครับ ไส้กรองมีอายุการใช้งาน สามถึงสิบเอ็ด เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม เปิดปิด การกรองนะครับ กด ปล่อยกดปล่อยนะครับ น้ำจะเป็นน้ำประปาหรือน้ำกรองก็กดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เอาไว้สำหรับ ต่อหัวก๊อกประเภทต่างๆนะครับ ได้ทุกหัวก๊อกทุกประเภทเลยนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้งานให้เข้ากับหัวก๊อกที่ท่านมีนะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือ คู่มือก็จะมีเป็น serial number นะครับ ตรงกันกับ ตัวข้างๆกล่องเมื่อกี้ที่ผมดูให้ดูนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ